ต้นกำเนิดแสงประหลาดรู้แล้ว ต้นกำเนิดแสงประหลาดโผล่เหนือน่านฟ้าจังหวัดระนอง จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก ระนอง สองสามเก้า โพสต์ภาพปรากฏการณ์แสงประหลาดโดยชาวบ้านหลายคนพบเห็นที่อำเภอละอุ่นและอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง ท่ามกลางความสงสัยว่าต้นกำเนิดของแสงดังกล่าวมาจากอะไรกันแน่ เกี่ยวกับเรื่องนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อธิบายถึงกรณีนี้ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตระบุว่าแสงประหลาดที่ระนองเรียกว่า Pillar of Light เสาแห่งแสงครับ เมื่อคืนวานมีรายงานการพบเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้าแถวริมทะเลของอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองจากหลายพื้นที่ครับ และมีการถ่ายรูปไว้ด้วยเป็นจำนวนมาก วงเล็บแปลว่าไม่ใช่ภาพตัดต่อหลอกชาวบ้านแน่นอนแสงที่เห็นไม่ใช่ฝนดาวตกประตูแอสการ์ดหรือมนุษย์ต่างดาวบุกโลกอะไร แต่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สามารถพบเห็นได้เรื่อยๆ แม้จะไม่ค่อยบ่อยก็ตาม ที่เรียกว่า Pillar of Light หรือ Light Pillar แปลว่าเสาแห่งแสง โดยภาพเสาแห่งแสงนี้เพิ่งจะชนะการประกวดของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ สดร โดยถ่ายจากบริเวณเขาแหลมย่าของประเทศไทยเรานี่เอง โดยอาจารย์เจษฎาระบุว่าในต่างประเทศอย่างประเทศฟิลิปปินส์ก็มีการพบเห็น Pillar of Light แบบนี้มาก่อน และเคยเป็นที่แตกตื่นกันมาก่อนเช่นกัน โดยเรียกกันว่าลันซุกลันซุกที่แปลว่าเทียนไข ซึ่งทางหน่วยงานพากาซาประเทศฟิลิปปินส์ได้อธิบายปรากฏการณ์แสงประหลาดนี้ไว้ว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติทางอุตุนิยมวิทยาที่เกิดจากผลึกน้ำแข็งในอากาศสะท้อนแสงของดวงจันทร์ ผู้เชี่ยวชาญของพากาซาได้เพิ่มเติมว่าแม้ว่าเมฆชนิดต่างๆจะสามารถมีผลึกน้ำแข็งอยู่ในเมฆได้ แต่ไม่ใช่ว่าเมฆทุกชนิดจะสามารถสะท้อนแสงให้เกิดแสงในแนวตั้งขึ้นบนท้องฟ้าได้ เสาแห่งแสงนั้นอาจจะปรากฏขึ้นที่ไหนก็ได้ ตราบเท่าที่สภาพแวดล้อมปัจจัยตรงนั้นจะเหมาะสมนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ประหลาดและน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอขอบคุณที่มาจากทีนิวฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ